สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะจ้าทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะแอดก็ขอขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจเนาะจ้าทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ที่มาให้การรับชมให้กำลังใจแอดมินก็ขอขอบพระคุณหลายๆเนาะจ้าสำหรับ FC ใหม่เนาะที่เข้ามาแล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แอดมินนำเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เนาะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเนาะจ้าเพื่อที่จะบ่ได้พลาดแนวทางที่แอดลงให้เนาะ มื้อนี้แอดก็นำแนวทางฮานอยมัดรวม4นอยเนาะจ้าของวันที่ 17 เนาะเดือน 11 2564 มาแบ่งปันให้พี่น้อง FC ได้รับชมอีกเช่นเคยเนาะจ้า แต่ก่อนอื่นเราก็มาเบิ่งผลกันก่อนเนาะก่อนเราจะไปรับชมแนวทางผลวันที่ 16ฮานอยมัดรวม4นอย ฮานอยมัดรวม4นอยนอยเฉพาะกิจเนาะจ้า652 กับ 29 652 เข้าเด่นวิ่งรูด5เนาะเข้าเด่นวิ่งรูด5ส่วนตัวเจาะเนาะจ้ะกับบ่มีเนาะก็หลุดไปเนาะจ้า29 29ก็หลุดเนาะ น้อยพิเศษน้อยพิเศษ398 398แตก3ตัวในตารางวันเนาะจ้ะ398เนาะ มาในตารางวันเนาะ3 398เนาะจ้ะส่วน49 49เข้าเด่นวิ่งรูด4มาตัวเจาะเนาะจะได้49ตรงๆเนาะ49ส่วนน้อยปกติ405 405เข้าเด่นวิ่งรูด5เนาะจ้ะเข้าเด่นวิ่งรูด5ส่วนตัวเจาะกับบ่มีเนาะจ้ะเนาะกะรูดไปเนาะ12 12กะรูดเนาะจ้ะ น้อย VIP 280 280รูดเนาะ02 02กะรูดเนาะจ้าสรุปเนาะสรุปเข้าน้อยพิเศษ49เนาะจ้ะตรงๆเนาะเข้าเด่น5วิ่งรูดมาในตารางวันน้อยพิเศษ398เนาะจ้ะเนาะ398เนาะ กะยินดีกับพี่น้องเนาะจ้ะที่ยังตามแนวทางฮานอยมัดรวม4น้อยเนาะจ้ะก็เข้าไปเด่นหา4วิ่งรูดเนาะถ้ารูดหาเนาะจ้ะรูดหาได้น้อยเฉพาะกิจ52น้อยปกติ05เนาะจ้ะถ้ารูด4เนาะจ้ะรูด4ก็มาน้อยพิเศษ49เนาะวิ่งวิ่งนี่จะได้เป็นน้อยปกติเนาะจะมาวิ่งเนาะ ก็ยินดีนำเนาะจ้า เราก็มาลุ้นต่อตามต่อวันที่17เนาะจ้ะแนวทางกะมีเขามีรุดเนาะปะปนกันไปเนาะจ้ะ แต่ก่อนที่จะรับชมแนวทางกับคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งเด็กต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดรับชมเพื่อความบันเทิงผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะจ้า เราก็มาเบิ่งแนวทางเนาะแนวทางวันที่17ให้เด่นที่ 52 วิ่งรูด ส่วนเลขกำลังวัน 4 3 8 9 จับ 2 ตัว 3 ตัวนำไปรูดไปวิ่งได้เนาะจ้ะในตารางวันเนาะ เพราะว่ารอบที่แล้วก็แตก 3 ตัวเนาะจ้ะในตารางวันก็ลองวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะจ้ะเผื่อมักเผื่อชอบ ส่วนตัวเจาะก็จะมี 2 2 2 4 4 2 2 5 5 2 2 8 8 2 5 1 1 5 5 5 5 8 5 9 2 ตัวถ้านำไปเป็นแนวทางแล้วก็อย่าลืมไปกลับเนาะจ้ะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะ ส่วนตัวเน้นที่แอดเน้นให้ก็จะมี 2 2 2 4 4 2 5 5 5 8 8 5 เนาะ ก็ลองวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะจ้ะเผื่อมีตัวมักตัวชอบก็หยิบจับไปใส่เป็นแนวทางได้เนาะส่วนตัวเน้นที่แอดเน้นให้ถ้าบ่มักบ่ชอบก็ลองมองเป็นตัวอื่นได้เนาะจ้ะหรือว่ามีตัวมักตัวชอบอยู่ในใจอยู่แล้วก็นำตัวเด่นหรือว่าในตารางวันไปจับใส่ได้เนาะส่วนในตารางวันสามารถจับ2ตัว3ตัวนำไปรูดไปวิ่งได้เนาะจ้ะลองเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ก็ย้ำเนาะจ้าว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะแอดคิดคำนวณได้แอดก็เลยอยากนำมาแบ่งปันให้พี่น้อง FC ได้รับชมเนาะจ้าเพื่อมักเพื่อชอบเนาะจ้าสุดท้ายก่อนที่สิออกไปก็ซอยเป็นกำลังใจให้แอดมินโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เนาะจ้าอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเนาะเพื่อที่จะบ่ได้พลาดแนวทางที่แอดลงให้เนาะจ้า สุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆเนาะจ้าไว้พ้อกันคลิปหน้าแนวทางหน้าเนาะจ้า สวัสดีค่ะ